กาโตะ ทุกคนรู้ไหมครับ กาโตะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าคาโท ภาษาไทยพูดว่ากาโตะ แล้วก็ กาโตะรสผลไม้รวมอ่ะมันมีวิต plus วิตามินซี นะครับ ทุกคนรู้ไหม แล้วก็มันมีภาษา ญี่ปุ่นหรือภาษาจีนเนี่ยแหละ แต่ผมอ่าน ไม่รู้ อ่านไม่ได้
รีวิวสินค้าแล้วเหรอลูก
นะคะ เออ
รีวิวสินค้าให้เขาแล้วเหรอ
เออ มันมีทุกรสแล้วก็ แถมมันมีวุ้นมะพร้าวด้วยครับ
ขนมปังอร่อยไหม
แล้ว มันมีผู้ว่า net weight
เห็นเด็กเขาขายสงสารเลยซื้อ
three hundred twenty G
ว่านาดอกเม็ดอยู่เอามาลงซื้อของคุณย่า
โอเคไหมครับ